ให้ทุกท่านพบกับท่านเจ้าของรถที่ มีเงินก็ซื้อไม่ได้
อืมรถอะไรคะพี่ขอโทษค่ะ
ครับผม โตโยต้าเอาผัด
โอเคโตโยต้าเอาค่ะ
ครับผม
เป็นคนแรกของประเทศเลยที่ได้รถคันใหม่ออกมา ก็รู้จักกับคุณพุทธด้วยค่ะ
โอ้ท่านเจ้าของเราเลยเนาะ
ใช่ใช
ใช่
เจ้านายเราเอง่นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถือว่า VIP มากๆเลย
มากใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะรถคันนี้แย่งกันทั้งประเทศนะครับต้องเรียนเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ปุ๋ยด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
เนาะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านมุมอร่อยสาขาบางละมุงนะคะพัทยานั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้ท่านเจ้าของนะคะสุดสวยของเราค่ะพี่ปุ๋ยนะคะ
ค่ะพี่ปุ๋ยค่ะ
ครับ
วันนี้ลูกค้า VIP ของเรานะครับให้เกียรติ มาแนะนำที่นี่ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ต้องมาเรียนอย่างหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยที่เรามาเนี่ยเราจะมาให้ทุกท่านพบกับ ท่านเจ้าของรถที่ มีเงินก็ซื้อไม่ได้
อืมรถอะไรคะพี่ขอโทษค่ะ
ครับผม โตโยต้าเอาผัด
โอเคโตโยต้าเอาค่ะนะคะ
ครับผม นะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับว่ารถเป็นอะไรยังไงบ้างครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กันนะครับถึงความรู้สึก เกี่ยวกับรถคันนี้นั้นต่างๆนะครับก็อยากถามพี่ปุ๋ยนะครับทำไมถึงเลือก Toyota Alphard คันนี้
อืม คือเราชอบค่ะเบื้องต้นเลยครอบครัวเราอะเป็นครอบครัวใหญ่เพราะฉะนั้นรถตู้ก็นั่งได้ถึง5 ถึง 7 คน
ค่ะ
ครอบครัวเราก็เลยแบบมีความประทับใจอยากออกรถคันนี้ออกรถแบบมีความสุขมันสวยอยู่แล้วค่ะข้างนอกก็สวยข้างในก็โอเคค่ะ
อืม พี่ปุ๋ยค่ะรถคันนี้นะคะ
ดีมากเลย
มีเงินก็เป็นเจ้าของไม่ได้ค่ะเพราะว่ารถคันนี้ก็คือต้อง ซูเปอร์ VIP จริงๆเนาะ
VIP จริงๆ
มากเลยใช่ไหมคะแล้วก็คันนี้รู้สึกจะเป็นคันที่อันดับ
รู้สึก
แรกๆของประเทศเลยนะ
นั่นสิคะ
เรียกว่ากลุ่มแรกๆของประเทศเลย
รู้สึกดีใจมากและประทับใจมากเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเนาะ
<laughs> ค่ะประทับใจมาก
แล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับหลัง
โอ้ดีมาก
อืม
จากส่งมอบรถไปแล้ว
เลยค่ะสวยขับเนี้ยบดีทุกอย่าง perfect หมดเลย ทั้งคันเลยทั้งนอกทั้งใน
อืม
option full มากค่ะเหมือนเรานั่งบนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ first class เลยใช่
ค่ะ โอ้ใช่ไหมคะสมรรถนะคือใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะขับนิ่มมากค่ะแล้วก็แรงมากด้วย
แรงมากด้วยนะ
แล้ว
ใช่เร็วมาก
ได้ขับไประยะทางไกลๆบ้างหรือยังคะ
กรุงเทพค่ะ
ออกไปถึงกรุงเทพเลยใช่ไหมคะโอ
ใช่ค่ะ แฟนก็ขับเราก็ขับแบบอือหือประทับใจมากหรูนิ่งมากเลยค่ะขับเร็วแล้วนิ่งมาก
้ ค่ะ อ
ชอบนะพี่
ค่ะ
ืม
ผู้การพี่วุฒิชอบมาก
ชอบชอบชอบพี่ว่าชอบมากค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าได้ข่าวว่าตัวพี่วุฒิเองเนี่ยก็เป็นคนเป็นนักเลงรถล่ะ
ชอบมากเลย ใช่
ท่านหนึ่งเลยแบบโหขับรถที่เห็นมีทั้งเบนซ์เล่มีทั้ง
ใช่ค่ะ
หลายๆรุ่น
ฟอส
ใช่ไหมครับเพราะ
คาเย็นใช่
ผมเห็นข้างล่างกบเต็มเลย
เยอะเลยใช่ไหมคะนั่นสิคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีอันผัด ครอบครัวก็ใช้ด้วยค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ใช้พี่ชายก็ใช้เหมือนเป็นครอบครัว
ค่ะ
Toyota Alphard เลยค่ะ
โอ
แล้วอย่างนี้ความต่างล่ะคะจากคันเอาผาดคันเดิมมาเป็นคันใหม่
้
อืม option ดีกว่าเดิมเยอะค่ะ
เยอะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเยอะมากเลยใช่ค่ะ
เนาะ อยากทราบ
คำ
ค่ะ
อยากทราบนิดนึงว่า ที่ตัดสินใจมาเลือกใช้ Toyota PS เนี่ยค่ะอยากทราบว่าพี่ปุ๋ยเนี่ยรู้จักกับใครยังไงหรืออะไรยังไงคะ
ค่ะ อืมก็รู้จักกับคุณปุ๊กด้วยค่ะ
อ๋อท่านเจ้าของเราเลยเนาะ
ใช่ใช
ใช่
เจ้านายเราเอง่นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถือว่า VIP มากๆเลย
มากใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะรถคันนี้แย่งกันทั้งประเทศนะครับต้องเรียนเลย
ค่ะ
ขนาดต้องเรียนว่าผู้ใหญ่เอ่ยอะไรเอ่ยนี่โถจดหมายเข้ามากันทุกอย่างนะครับกว่าจะได้ก็ขอรถคันนี้ล่ะแต่เราต้องให้
อื ม
พี่ปุ๋ยก่อนนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณ
ครับผม
ค่ะ
มากค่ะ
นะครับก็เลย ต้องมาสัมภาษณ์กันต้องมาสอบถามกันว่าใช้แล้วเป็นยังไงจากที่เราส่งมอบรถไปตั้งแต่เดือนที่แล้ว
ก็คุณน้อยก็รู้จักกับพี่ชายด้วยรู้จักกับแฟนด้วยก็เลยได้เร็วขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นครอบครัวของ
อืม
Toyota PS
อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะ เราประทับใจอะไร PS บ้างคะ
ใช่ แล้ว แล้วก็ทั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะทั้งผู้บริหารด้วย
ค่ะ
แล้วก็ส่วนลดนี่แบบถามอะไรตอบได้หมด
ค่ะ
คือรู้ภายในทั้งหมดอะค่ะ
ดีครับโอ้ขอบคุณมากเลย
อืมใช่ค่ะ
พี่ปุ๋ยขาอันนี้สำหรับ
ค่ะ
ลูกค้านะคะเพจ Toyota ที่PS เนี่ยที่ดูอยู่อะนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยมีความสนใจหรือว่าอยากจะมาใช้บริการที่เนี่ยค่ะพี่ปุ๋ยมีส่วนลดพิเศษอะไรให้กับทางลูกเพจบ้างไหมคะสำหรับตัว ร้านมุมอร่อยเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็น VIP อยู่แล้ว
ค่ะ
รู้สึกมีความอบอุ่นประทับใจกับบริษัทนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะแล้วคือหนึ่งเป็นคนแรกของประเทศเลยที่ได้รถคันใหม่ออกมา
ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็เหมือนกับครอบครัว Toyota ใช่ไหมคะของ PS
ค่ะ
ท่านใดหรือที่ชมรายการนี้อยู่หรือว่าสนใจรถคันนี้อยู่ก็มีส่วนลดให้ได้ 10%ค่ะ
อ๋อ
จากร้านอาหารมุมอร่อยค่ะ
อ่
โอ้ยขอบพระคุณพี่ปุ๋
ค่ะ
าเนี่ยครับ
ยมากเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เนี่ยเนาะ สำหรับใครที่ชมนะคะเพจ
ค่ะ ใช่
สำหรับคนที่ชมคลิปนี้อยู่
ใช่
ใช่
นะครับ
แล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณแค่ แคปภาพจากคลิปนี้มานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นลูกค้าของ Toyota PS นะครับ
เราก็กดไลค์กดแชร์นะคะให้เราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณจะได้ส่วนลดพิเศษ
สามารถรับ ใช่เลย
10% จากร้านมุมอร่อย
10% เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจนะคะ Toyota รุ่นรับรองสุดยอดจริงๆค่ะแล้วก็
โอ
นี่
perfect ทุกอย่างเลยแล้วอยากแนะนำให้กับบริษัท
้ยนะคะ
PS ด้วยค่ะเพราะว่าบริการดีประทับใจทั้งผู้บริหารทั้งพนักงานทั้งเจ้าหน้าที่ดีมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลย
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นะคะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งครับ
มากๆเลยค่ะโอเค
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย